แบบเดือดเดือดเลยลงปุ๊บตายปั๊บ
โอ้ยหลายรอบพี่จัดให้
พวกเราอ่ะตายปั๊บ
ใช่ จัดให้เลย
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ โอ้โหย พี่บานเลย
โอ้โหเว้ย
ตีวะ
ลงไปประเทศเยียวยาเนี่ยบอกเลยโอ้โห
เยอะเลย
มาแล้ว
กูต่อย
เหี้ยแม่งไล่ฟาด
ต่อยเยอะกว่าพี่ตีเออ
สวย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 
เอาปืนดีกว่าเอาปืนดีกว่า
ผมเฝ้าแท็กมันเนี่ย
เรียบร้อยหนึ่งตัว <laughs>
ถ้าเล่นบนไซนี่ เล่นบนไซนี่ไม่กล้าเล่นเลยนะว่ะไม่
ปักธง
ปากอีกแล้วมุมตึก
เฮ้ย มีมุมซ้าย โอ้โหขึ้นสลิงไปขึ้นสลิงอะ
มันไปไหนอ่ะ ไอ้ผิวอยู่นะตัวเนี้ย
น็อกแล้ว อ๋อหมาเราอ่ะ อ้าวหมามันเนี่ยว่ะมากัดหนู
หมามัน
อ๋อมันสองตีพี่มันกัดมันด้วยอ่ะเมื่อกี้
อยู่ตรงบันไดตัว
โอเคพี่อุ้ย ใครสะกิดหลัง
เนี่ยลั่น
อ่ะแน่อยู่นี่
ตอนรันตกใจว่าไม่ใช่ว่า
ลงไปยัง ลงไปละ
เจ็บพี่เจ็บ
โดนกระแทกว่ะ
ดันมาแล้วพี่ดันมาแล้ว
ตายไหม
โอ้โหไม่ได้เล่นใจโล
นี่ไงอุ้ยแม่งกดออก ไม่ยอมไม่ซ้ำ
อ่า เกิดใหม่หนึ่งตัว
วางป้อมในตรงนี้แหละ
เก็บแท็ก อุ้ยโอ้โหโดนคัดไฟตาย เจ็บหนักแล้วอ่ะพี่ตี มันหมาใครวะพี่มันกัดมันแล้วกัดผมด้วยเนี่ย หมาตี้ไหนวะ เออตายหมดตี้
เหี้ยจะซ้ำ
มันหมาใครวะพี่หาดิใครปลาหมาวะ
ลองถามมาดูไหมพี่ มันอาจจะตอบไปได้นะพี่
เออแต่หมามาโดนครับไฟเผาไปหมดแล้วไง เนี่ยปลาหมาเนี่ย
เจ้าของอยู่ไหน
เอ้ยมาอีกแล้ว
อ๋อด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
มีสแกนด้วยพี่
สเกลอยู่บนครับ
ข้างบนแน่ไอ้หยุด
ด้านบนด้านบนด้านบนพี่ ด้านบนปลาจากด้านล่าง
เกาอยู่บน
จะโดนมากัด
ขับรถมา
ยำยำ
ใจเย็น
แล้วอยู่กับผมนี่
ไม่หมามีเจอแล้ว
ครับพี่ เห็นไรอะไรละ
ของตี้เลยเหรอ
ปลาหมานักหนามึง ปลาหมานักหนา
เหรอ
เอ้ยโอ้โหวิ่งกันเต็มเลย
ตีมัน
แทงพี่ตรงแทงตัวหนึ่ง
ไปช่วย สวย
ขวาพี่มีออกขวามาตัวหนึ่ง
ออกขวาไปตัวหนึ่ง
คอนเทนเนอร์สีฟ้าพี่
โอเค
หมดหมด
สวย โอ้ยปลาเองเงินเองมองไม่เห็น ว้าไม่หมดตีแรกพี่ต้นเสียเอ้ยใครยิงวะล่ะ
เอ้า เฮ้ยนั่นมันยังมีหมาอีกนะนั่นน่ะคนนั้นนั่นน่ะ ที่จอดรถอะ
ยังมีหมาอยู่
มันปาไว้พี่ มันปาไว้ครับ
ของพี่อยู่ที่พี่ตัวนึง
ครับพี่เดี๋ยวไปหา โอเคชัดเลยยังมีอีก
โดน
ครับพี่ต้นหนูไปหา
มันนั่งอยู่ข้างสันกำแพงอ่ะเมื่อกี้
น็อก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 ตัวสมองน็อก
สวยเฮ้ยตีเดิมนี่ OTG เนี่ย
อ้าวยังไม่หมดเหรอ
มันหลงอยู่ตัวนึงอะเหรอ
นี่แหละ OTG เนี่ยแหละ
อ้าวกดออกไปเลย กดออกไปแล้วพี่ มีแม็กม่วงอยู่ในศพมันอีกแม็กนึงนะมาให้แม็กม่วง
ไปเลยเก็บของ
อ๋อเก็บของพี่มาเหรอมาพี่ต้นโดดมาศพมัน หนูก็เก็บไปเยอะเลยกัน
อ๋อไปเลยเอาเลยพี่เขาไปอยู่ด้านหน้าเอา
ออกเลยเหรอพี่โอเคได้หนูกดออกให้กดออกแล้วนะบ๊ายบายนอนละ
เออใจเย็นคนละออกกันพี่
โอ้ ย
ออกกันคนละออกกัน
อ๋อพี่
ลงเหลือสักอันนะ
ไหนลูกซองโดน nerf เป็นไงมั่งเอ
เจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมา
้ยระวังโดนยิง จะพัง
โดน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 
โดด
เจ็บพี่เจ็บ
บอกกระสุน AR สักนะ
พี่มันโดน AK 117 คูณ 4โอ้ยทำไมมันดีจังวะ
ผมรอดูอยู่
ตาย <laughs>
พี่ต้นหาทางเปิดประตูอยู่
หอมา
ไปนะ
เออไงวะ
น็อกหนึ่ง เอ้ยมันยิงอยู่ไม่โดนเลยสวยสวยพี่
ของพี่ต้นกล่องแดง
ครับ
เก็บแท็กบ้างแล้วพี่
ผมไม่มี ปอม
ไม่ค่อยได้เล่น BR แล้วแบบงงจัดเลย
พี่ไม่เป็นไรพี่ ฝึกไปพี่
แดงเหรอ
อย่างเงี้ยมันยังไม่ชินยังไม่ชิน
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ผมมาฝึก6 นิ้วอยู่พี่
<laughs>
เฮ้ยข้างหน้าบวกกัน
ครับพี่
ตีหนึ่ง
ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองตรงไหนอ่ะ
ระเบิดโดน
กำลังไปช่วย
ล่วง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  ผมก็มาซ้ำไง
งงไปหมดตอนนี้
โหลดลงหน้าพอดีเลย
โอเค
ในบ้านอัด
เอาตัวรักเก็บแท็กโอเคในบ้าน
ตัวสีฟ้า
เก็บปืนก่อน M13 100 เมตร
มันขับรถออกอ่ะ
ครับพี่
แล้ว
จะพังพี่ ลงลง ตรงที่เราลงเมื่อกี้
รถสีคัน
เฮ้ ไปหาพี่ๆว่ะไม่กล้าไป <laughs> เดี๋ยวล่วง มี M13 100 เมตรไงต้องเล่นไกลๆปะ
แน่นอนพี่ ไม่เห็นแสงด้วยเวลาซูมอ่ะเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เก็บศพเดิมเอาเก็บศพเดิมหัวยิงง่ายศพเดิมเยี่ยมเลยพี่ศพเดิม
เฮ้ยใครอ่ะ
น็อกหนึ่ง
เอ้า
อู้ข้างหน้าเต็มเลยพี่ โดนพี่โดน
อ้าวอะไรกันอะอะไรกันอะ
ต้นโดนอะไรอ่ะ
เอาพี่ต้น
ฮะพี่ต้นโดนเหรอ
ไปทำพี่ต้น
ร่วง ผมเคลียร์โอเคตรงนี้เคลียร์หมดแล้ว
สแกนแล้วสแกนแล้ว
ไปหาพี่ต้น ผมมาดูกล่องเกิดใหม่เฉยๆไอ้สองตีกำลังเก็บของมาเลยต้นโดนใหม่มายิงตรง
เนี่ยได้
ไม่ตีหลังมันเซ็ตมาแล้วนะอ่ะ
มันเป็นที่มันหลุดแล้วหลุดจนมาตก
โอเคพี่ไป
ตีหลังอ่ะ
หลุดเฉย
โดนสไนเหรอพี่ตรงไหนอะ
มันเก็บ
พี่ต้น
มันเอาสโมกเมื่อกี้มันปาสโมกเก็บของไปอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรยังไง
อ๋อไม่รู้เลยพี่เจ้าตัวยังไม่รู้เลยโดนอะไร
หลุดกันมาน้องกันเลยนะ รออะไรอ่ะ
วาย มันยิงว่ะ
ไปใช่ไหม
ตรงผมนะ ขับรถหนี
เฮ้ยมันลงบวกอ่ะ
เกาะแตก น็อก แล้วก็มีตัว MGC2 พี่ มันอยู่ในเมืองอ่ะวิ่งเต็มตี้เลยในเมือง ในเมืองเพียบเลยนะครับระวัง
รถพี่ รถขี่พี่
สวยรถผีเนาะ
โอ้ยพี่ตั้งป้อมยิงเลยเหรอ
ไปเปิดประตูออก
มาเปิดรั้ว
นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ
โอ้โหโดนยิงไม่ได้ โอ้โหบักเกินโดนยิงให้ละ
เอ้ย ไม่เป็นไรผมกดหัวอยู่ไอ้อยู่กดหัวไว้อยู่
ตัวนี้
ผมหมั่นไส้ว่ะ
พี่อา 117 400 เมตรกระสุนจะหมดพี่
โอเครับทราบ
ชาร์จเลยดีกว่า
น็อกหนึ่งตรงนี้ เอ้าไม่โดนวะ
ในโกดังเต็มเลยพี่
ใช่
วิ่งออก
น็อก ยิงมาสวยสวยมอตตี้มอตตี้
บด
ทำรถ
สวยพี่สวย เฮ้ยคน ยิงอยู่บนหลังคาแต่เดี๋ยววงบีบพี่อย่าเข้าไปนะเดี๋ยววงบีบ เอาเข้าแล้วแล้วเอาเลย
ก็แตกพี่ก็แตกตัวนึง ยิงผมไม่ได้
แม่งติดว่ะ
อยู่ขอบวงไว้เดี๋ยวมาออกมา
พี่ปล่อยมันพี่
รถระเบิดรถไม่ให้แม่งออก
โอเคโอเคโอเคปล่อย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  ไปวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย
ระเบิดรถไม่ให้แม่งออก
วิ่งเลยวิ่งเลย
มีป้อมปืนผมด้วย
วิ่งดักอีกมันเอ้ย สวยสวย
เอารถไปขวางไว้ระเบิดรถเลยไม่ให้แม่งออก
สวยพี่สุดยอดจีเนียสโคตรเหลือตัวท้ายไง
เหลือตัวเดียวฮัลโหลมีดเปล่า
มีเบา หมอป่ะอยู่ข้างนอกแต่หมอป่ะ
เฮ้ยเวียงระเบิด
โอเคโอเคต่อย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 
ไอ้หนูใจเย็น
เอ้ยยิงต่อยต่อยแล้วต่อยต่อยไว้พี่
โอ้ เอ้ยมันอยู่บนมันอยู่
เอ้ย
เอาบนต้นไม้เหรอ
บนไอ้นี่ป่ะ
มันปาจากไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะ
มันหมอมันอยู่นี่พี่มันอยู่นี่ ต่อย
ปล่อย
นี่ไง
มันต่อยมัน
มัน
อู้
ต่อยมัน
โอ้ย
ต่อยมัน
นี่ไง
สวยพี่สวย ว้า ยิงอะไรเยอะแยะเนี่ยตัวมิติงอ่ะ ES วาวอย่างนั้นเลยเหรอ
มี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  มีมีเพิ่งลงเพิ่งลง
มี ปีหนึ่ง ปีหนึ่งตัว
หลายตัวหลายตัวเต็มที่
ฟรีสองตัวแล้ว เหลือสอง น็อกสาม เหลือหนึ่ง
หมด
ฝั่งนู้นอ่ะ
เอายัง
ยังฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่ง
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
โอเคโอเคเอ้ย
นั่นไงสลิงขึ้นไปแล้วขึ้นเขาไปแล้ว
สลิงสลิงขึ้นไป
โอเค
ไปเลยไปเลย ล่ามันเลย
กูตายนะโม
ตายหมดตายหมดตายหมด
เรียบร้อย
สวย
สวยครับปักธง
รถที่แรงที่สุดใน BR
อัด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 ข้างหน้า
ครับพี่
ไอ้เหี้ยชนหิน
มันลงนะมันลงนะมันลงนะใจเย็นนะ
เดี๋ยวทางนั้นเขาอยู่ไหนกันนะ
เล่นเนินได้นะเล่นเนินได้นะ เราอยู่ไกลมากอ่ะ
เห็นตัวละ
แต่พี่ขึ้นรถมารับแล้ว
แววยิงเลยไหมพี่ ยิงเลยปะยิงเลยปะ น็อกหนึ่ง
อ้อมไหมดักหน้า
อืมเอาเอา เอามีคนห้าวพี่เด่น
อ้อมดักหน้า
เพียบเลยว่ะพี่
อ้อมมาดักหน้า
เยอะมากเลยอ่ะ
ไปตามรถตามรถรถเหรอ
เนี่ยมันยังมีตีนอยู่อ่ะในบ้านอ่ะ
ตายในบ้านตายแล้วก็เพียบอีกเยอะเลย
เนี่ย
มีนะครับเพียบเลยเพียบเลย
อุ้ย
นั่นไงบอกแล้วเพียบ
ในบ้านยิงมา
ดาวเลยดาวเลยเขาเก็บแท็ก
ตายหมดตีหนึ่ง เหลือไอ้ตัวนั้นอะ กำลังไป
โอ้ยเหี้ยวิ่งไวไหม
สโมกกันดิ ไปไหนแล้วอะ
ผมตาย
วิ่งเข้า
ผมตาย
โอ้
รอดไหมพี่ดิน
อุ้ย แม่งหน้าวงพอดีเลยล้ม
สวย ข้างหลังข้างหลังสโมก ตายหมดตายหมด เฮีย ปะทองได้แม็กทองแล้ว
รถมารถมาพี่ดิน
เฮ้ยรถมาพี่บัส
พี่บอลขับพอไปเลยพี่หนูวิ่งเข้าวง
มีตี้นะเมื่อกี้
เพื่อนมันอยู่ข้างในเนี่ย
เพื่อนมันแน่เลย
บาย
ไม่ทันไม่ทันไม่ต้องเข้าไป เพื่อนมันดักรอข้างหน้าเมื่อกี้
เซตทีมพี่บัส
โอเคนี่
วาย
ตัวปลอมตัวปลอม
ไม่ปลอมแล้ว
ไม่ปลอมนะเนี่ยสองตัวเลย
เออว่ะคนนี่ว่ะแม่งมันยืนนิ่งวะ
นู้น ปั๊มปั๊มพี่ปั๊มปั๊มปั๊ม
ครับพี่เห็นแล้ว
ปั๊มเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุไปไหนพวก ปะทอง
ขาสโมกกันนะตัวนั้น
นี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่พี่บัส
ครับพี่
ครับครับผมตามอยู่ขึ้นสลิงไปข้างบนครับ
รับทราบครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ผมวิ่งออกไปไกลแล้วไม่เห็นแล้ว
จะดูตามแม่
ไม่เจอว่ะ
ดูคาสโมะวิ่งตามอยู่ เอ้ยอยู่นนอยู่นี่
พี่บัสระวังขวา
อ่ะเจอตัว
น็อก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 
สวยสวย
เรียบร้อย
สวย
ปะทง วิ่งหนี เองมันแน่มากไอ้หนุ่มวิ่งหนี
เจ็บมากอ่ะ
วิ่งหนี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 
เออ
<laughs> เองมันแน่มาก ปะธงให้เกียรติ
มีไหมพี่ดินตรงนั้น มอไซค์ โอ้โหยังไม่โดนวะเต็มเต็ม damage ไม่ขึ้นอ่ะ โดนเต็มเต็มเมื่อกี้
เก็บแพ็กได้ เฮ้ย จะขึ้นรถมันหน่อย
เฮ้ยยิงตรงๆ damage ไม่ขึ้นอ่ะ
สวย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 
อะไรวะ
เรีย เรียก
ชาร์จไฟ
พี่ยิงเลยผมไม่มีสไนด์ เดี๋ยว1-700 เมตรได้วะ
มาร์คไม่ถึงอะ
ใครมีรูปล็อกฮอขอ
อยู่ไหนอะ
200 เมตรวะ
หน่อยครับ
นู่นอะเห็นป่ะ
200 เมตร250 เมตรยิงถึงไหมล่ะปืนกล
อ๋อเห็นแล้วพี่
ใครใครมีรูปล็อกฮอขอหน่อย
ลองสเปรย์ผม
เดินไหมหรือยังไง
อุ้ย 200 เมตรพอยิงได้อยู่เนี่ยยิงอะ
เดินดีกว่าเดินดีกว่า
นิ่งกิ๊บ
ที่หาที่ขึ้นหลังคาอยู่นะ
พี่ขึ้นระเบียงตรงพี่บอลก็ได้ยิงได้เหมือนกันพี่
สวย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวผมดูหลังให้ เล่นกับพี่บอลเลยพี่
ตรงนั้นเหลือกี่ตัวน่ะ
เหลือเยอะ ยิงไปพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย XPR
โอเคพอถอยมาถอยมาชุบได้
ชุบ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 
ยิงไปยิงต่อยิงต่อ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าพี่น็อกเดี๋ยวพี่แอบลึกๆหน่อยนะมันยิงได้วะเมื่อกี้เกือบยิงโดนแล้ว
มาแล้วมาแล้วเข้าแล้ว
น็อกหนึ่งครับ
ระวังระเบิด
ผมเล่นนะ
เอาเลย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 
น็อกอีกหนึ่ง
นอกวง
มันจะ มันเข้าขวามามันเข้าขวามา
น็อกอีกหนึ่ง
มันดันขวา
โหวิ่งไวชิบหาย สองตัวเลย
น็อกอีกหนึ่ง
วงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา
กระสุนหมดแป๊บนึง
หลังมีปะ
อ๋อดูบนบ้านพี่บอลระวังระวังบนหลังคา เกาะเกือบแตกครับ มาแล้ว เกาะแตก
แต่ดรอปโหลดเอา
ตายหนึ่ง
สวย
โหลดเอาโอเคพี่
เหลือเท่าไหร่เหลือสอง
น็อกหนึ่ง
ชั้นสองชั้นสองด้านบน
ชั้นสองรอ
ชั้นสองด้านบน
โดดมา
ชั้นสองชั้นสอง
เจ็บมากเข้าเนื้อละ
ไม่โดดเหรอโอเคโดดสวย
ตายตาย
สวย
สวยพี่สวย
โดด
เย้ ปักธง ปักธงชัยชนะ
ทั้งวัน
<laughs>